สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้บ้านสวนก็มาอยู่ในแปลงผักของเรานะคะ ก็เป็นแปลงผักที่ปลูกในกระถางและลังโฟมนะคะ ตอนนี้บ้านสวนเริ่มที่จะเอ่อ เขี่ยหน้าดินตากแดดนะคะ วันนี้ช่วงนี้แดดแรงนะคะ ก็เลยเขี่ยเล็กน้อยเนาะ แต่ก็ ยังไว้ใจไม่ได้นะคะ เพราะว่าพายุยังคงมีอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวสับที่เพื่อนของสามีเขาเอามาฝากนะคะ นี่เป็นขุยแบบนี้เนาะ เราได้มานะคะ แล้วก็เขาโดนฝนอยู่พักใหญ่ๆนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปแช่น้ำเนาะ ก็ใช้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาโดนฝนอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ มีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาลงกระถางใหม่ที่เราได้มาสองกระถางนะคะ สองลังเนาะ นี่เป็นลังใหม่ แล้วก็ใบนั้นอีกใบหนึ่ง ตอนนี้บ้านสวนก็เริ่มซื้อเมล็ดผักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลูกผักกินแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆไม่ไม่ได้มีสูตรเนาะ ไม่ได้มีสูตร ต้องทำแบบ แบบ กิจจลักษณะนะคะ ก็ใช้วิธีโรยๆนะคะ โรยๆยังไงก็ได้กินค่ะเพื่อนๆ ปลูกแบบไหนก็ได้กินค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะดูแล เขาดีแค่ไหนเนาะ นี่เป็นกระเจี๊ยบ อันนี้บ้านสวนไม่ได้แยกนะคะ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวต้นเขาจะสูงกว่านี้เนาะ เราก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนค่ะ ให้มันรกอยู่ตรงนี้แหละ ทางโฟมก็เริ่มที่จะเอาดินนะคะ นี่เป็นดินเก่า เอาดินเก่าใส่ อันนี้เป็นตรงนี้เนาะ แปลงนี้ เอ่อ รังนี้ก็จะเป็นผักชีของพี่บี ครั้งที่แล้วที่เราโรยไว้ที่มันงอกมานะคะ พอเจอฝน เอ่อ หอยทากนะคะ ก็ จัดการไม่เหลือนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ลงใหม่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นคะน้า เป็นคะน้าฮ่องกง ถ้า ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นคะน้าฮ่องกง นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีว่างเนาะ เพราะว่าตรงนี้จริงๆก็เยอะนะคะ ผัก แต่ว่าเขาอย่างที่บอกนะหอยทากกิน อันนี้ก็จะเป็นบีทรูท ช่วงนี้บ้านสวนก็เน้นปลูกผักในกระถางและลังโฟมนะคะ มันดูแลง่ายดีค่ะ ที่ก็น้อยนะคะ เพราะที่ที่เราปลูกนี่เราก็อาศัยที่ของย่าเนาะ ที่ของย่าเขาปลูกนะคะ ก็ปลูกแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ ปลูกแค่พอกินนี่แหละค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆ